สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil ถ้าหากกล่าวถึงบรรดาตัวละครสุดโหดโรคจิตชนิดฆ่าไม่เลือกจากภาพยนตร์แนวสยองขวัญแล้วแล้วก็ ชื่อของเจ้าอาร์ตเดอะคลาวน่าจะเด้งขึ้นมาติดอยู่ในลิสต์สุดยอดตัวละครอย่างแน่นอน และตัวตลกขาวดำตัวนี้จะโหดแค่ไหนไปรับชมกันเลยนะครับ หนังเปิดเรื่องด้วยทอล์กโชว์ของพิธีกรที่มีชื่อว่ามอนิก้าบราวน์ทางทีวี ซึ่งเธอกำลังสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิตจากฆาตกรต่อเนื่องที่มีใบหน้าเสียโฉม เนื่องจากฆาตกรที่โผล่ออกมาในคืนฮาโลวีนเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว จากการสัมภาษณ์ของเธอนะครับ เธอก็บอกว่าเธอเห็นฆาตกรเนี่ยแต่งตัวชุดตลกแล้วก็ลุกขึ้น และเธอก็เห็นเขายิงตัวเองหลังจากนั้น จากนั้นพิธีกรก็ได้กล่าวถึงข้อเท็จจริงที่น่าตกใจว่า หลังจากที่ตัวตลกฆ่าตัวตายแล้ว แต่ร่างของตัวตลกได้หายไปจากห้องดับจิต ก่อนที่ผู้สืบสวนจะได้ทำการชันสูตรศพ จากนั้นเราก็ถูกขัดจังหวะด้วยบุคคลหนึ่งทุบหน้าจอทีวี และเธอก็ได้เอาสีมาทาใบหน้า บุคคลนั้นก็ได้เตรียมของมีคมบางส่วนให้พร้อมแล้วก็นำติดตัวไปด้วย หลังจากที่จบการสัมภาษณ์โมนิก้าก็กำลังนั่งอยู่ในห้องแต่งตัวของเธอ และก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพูด เธอก็คุยโทรศัพท์กับผู้ใดไม่รู้นะครับ และเธอก็บอกว่าผู้ที่มาให้สัมภาษณ์ของเธอในวันนี้เนี่ยน่าเกลียดแค่ไหน แต่เธอไม่รู้ว่ามีใครบางคนแอบซ่อนอยู่ข้างหลังของเธอ และฟังคำพูดที่น่าโมโหของเธอ ซึ่งคนคนนั้นก็คือผู้ที่ให้สัมภาษณ์กับโมนิก้าในวันนี้นี่เอง เธอก็ออกมาจากที่ซ่อนและโจมตีโมนิก้าอย่างรุนแรง เธอก็ได้ทำให้โมนิก้าเสียโฉมเหมือนอย่างที่เธอเป็น และฉากต่อไปของภาพยนตร์ก็ไปสู่คืนวันฮาโลวีนที่มีเพื่อนสองคนก็คือทาร่าและดอน พวกเธอกำลังเดินไปที่รถแล้วก็พูดล้อเล่นอย่างสนุกสนานไปด้วย ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเมาเล็กน้อยนะครับจากการปาร์ตี้ในคืนนั้น ไม่ไกลจากทั้งสองสาวเราก็เห็นเงาของตัวตลกเดินมาหาทั้งคู่ และตัวตลกนั้นก็หยุดจ้องมองพวกเธออย่างน่าขนลุก ดอนก็คิดว่าเขาแต่งตัวเป็นตัวตลกที่มีความน่าสนใจมากในคืนวันฮาโลวีน แต่ทาร่ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่แค่แวบเดียวทั้งคู่ได้มองไปทางตัวตลกนั้นอีกครั้ง แต่ตัวตลกก็ได้หายตัวไปแล้ว เวลาต่อมาเมื่อเริ่มดึกขึ้นทั้งสองคนก็เริ่มหิว และตัดสินใจเข้าไปในร้านอาหารแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานตัวตลกที่ทั้งคู่เจอก่อนหน้านั้น ก็ได้เข้ามาในร้านอาหารและนั่งอยู่ข้างๆโต๊ะของพวกเธอ ตัวตลกตัวนั้นจ้องมองทาร่าอย่างต่อเนื่องราวกับว่ากำลังจะทานอาหารมื้อแห่งความสุข ในขณะเดียวกันมันก็ทำท่าทางภาษาใบ้ในลักษณะแปลกๆ ซึ่งแน่นอนว่าทำให้ทาร่ารู้สึกไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่อย่างไรก็ตามดอนไม่ได้รู้สึกกลัวกับสิ่งนั้นเลย เธอเข้ามาหาตัวตลกแล้วก็นั่งบนตักของเขาแทน และก็ถ่ายรูปเซลฟี่กับตัวตลกตัวนั้นด้วยอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาว หลังจากนั้นไม่นานตัวตลกก็เดินมาที่โต๊ะของทั้งคู่ และก็แสดงกลให้ทาร่าดู และสวมแหวนที่นิ้วของเธอก่อนที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำ เมื่อเห็นว่าตัวตลกนั้นทำท่าทางแปลกๆ เจ้าของร้านจึงตัดสินใจเข้าไปดูมันในห้องน้ำ หลังจากนั้นเจ้าของร้านก็ได้ดุใส่ตัวตลกที่ทำท่าทางไร้สาระ และก็ไล่มันออกจากร้านไป เมื่อทั้งสองสาวออกจากร้านอาหารแล้ว ทั้งคู่ก็เดินไปที่รถเพื่อมุ่งหน้ากลับบ้าน แต่ทั้งคู่กลับพบว่ายางรถของทั้งคู่ถูกกรีด ดังนั้นทั้งสองสาวจึงรออยู่ที่รถ แล้วก็โทรเรียกวิกกี้ซึ่งเป็นน้องสาวของทาร่าให้มารับ และฉากก็ตัดกลับมาที่ร้านอาหารนะครับ พนักงานที่กำลังทำความสะอาด ก็เดินออกมาจากห้องน้ำและตามหาเจ้านายของเขา แต่เขาก็ต้องตกใจนะครับเมื่อพบเพียงแค่หัวของเจ้านายที่ถูกตัดแล้ววางอยู่ในชั้นวางของในห้องครัว และเหยื่อรายต่อไปก็คือพนักงานคนนั้นนั่นเอง ประตูทุกบานถูกปิดทำให้เขาไม่สามารถหนีออกไปไหนได้ และคนที่มาสังหารเขาก็คือคนในชุดตัวตลกก่อนหน้านั้นที่พวกเขาเจอนั่นเอง และฉากก็ตัดกลับมาที่สองสาวที่อยู่ในรถนะครับ ทั้งคู่ก็พูดถึงตัวตลกตัวนั้น ดอนเชื่อว่าตัวตลกตัวนั้นน่าจะเป็นผู้ชายที่ไม่น่าจะเป็นอันตราย ที่เขาสวมชุดแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเป็นวันฮาโลวีน แต่ทาร่ากลับคิดอีกแบบ จึงทำให้ทั้งสองคนโต้เถียงกัน การโต้เถียงของทั้งคู่จบลงด้วยการที่ทาร่าขอตัวไปเข้าห้องน้ำ และก็ไปพูดกับชายคนหนึ่งที่เพิ่งออกมาจากอาคาร แล้วก็ขอเขาว่าไปเข้าห้องน้ำข้างในได้ไหม และชายคนนั้นก็อนุญาตให้เธอเข้าไปข้างในอาคาร หลังจากนั้นก็ปิดประตู และตอนนี้ดอนก็อยู่ในรถเพียงลำพังนะครับ เธอก็เปิดวิทยุฟัง และเธอก็ได้ยินข่าวด่วนเกี่ยวกับการฆาตกรรมคนงานในร้านอาหารสองคน ตำรวจก็ได้เชื่อมโยงว่าฆาตกรนั้นเป็นตัวตลกที่ใส่ชุดขาวดำ เมื่อได้ยินเช่นนี้นะครับ ดอนก็เกิดความสงสัยว่าฆาตกรน่าจะเป็นตัวตลกตัวเดียวกันที่พวกเขาเจอก่อนหน้านี้แน่ๆเลย และทันใดนั้นในขณะที่เธอกำลังเลื่อนโทรศัพท์อยู่เพลินๆ ตัวตลกตัวนั้นก็ได้ขึ้นมาในรถนั่งอยู่ข้างเธอแล้ว ในขณะเดียวกันทางด้านทาร่าที่เพิ่งออกจากห้องน้ำในอาคาร เธอก็บังเอิญไปพบกับผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่ง ผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้นกำลังอุ้มตุ๊กตาทารก และปฏิบัติต่อมันราวกับว่ามันเป็นทารกจริงๆ ทาร่าก็รู้สึกแปลกใจ จากนั้นเธอก็เดินไปที่ทางออก แต่ก็ต้องตกใจนะครับ เมื่อเห็นตัวตลกตัวนั้นยืนอยู่ที่นั่นอย่างน่าขนลุก ดูเหมือนว่าเขาเพิ่งล็อกประตูมา แล้วก็ถือกุญแจไว้ในมือของเขา ขณะที่ตัวตลกพุ่งเข้ามาหาเธอ ทาร่าก็ถอยกลับแล้ววิ่งหนีทันที เธอวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่สักพักหนึ่ง จากนั้นทาร่าก็ไปพบกับภารโรงของอาคาร และเธอก็พยายามบอกเขาว่าเธอถูกตามล่า แต่เธอไม่ทันระวังตัวตลกตัวนั้นก็มาจับเธอจนได้ ในขณะที่ภารโรงยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเขาใส่หูฟังอยู่ และในฉากต่อไปนะครับ ทาร่าก็ตื่นขึ้นมา เธอพบว่าตัวเองเนี่ยถูกมัดไว้กับเก้าอี้ในห้องห้องหนึ่ง และเธอก็ตกใจอย่างสุดขีดเมื่อพบว่าตัวตลกตัวนั้นอยู่ข้างหน้าเธอด้วย ทันทีนั้นตัวตลกก็เริ่มแกล้งเธอด้วยอาวุธต่างๆ หลังจากนั้นตัวตลกก็เดินไปที่ผ้าม่านแล้วก็เปิดมันออก ซึ่งเผยให้เห็นว่าดอนถูกแขวนไว้อยู่ตรงนั้น เหลือเพียงแค่ชุดชั้นในของเธอ จากนั้นตัวตลกก็ได้ทำการผ่าร่างของหญิงสาวด้วยความน่าสยดสยอง ในขณะที่เพื่อนของเธอกำลังถูกหั่นอยู่ ทาร่าก็พยายามที่จะดิ้นรนให้พ้นจากการพันธนาการของเธอ ในที่สุดเธอก็สามารถหลุดออกมาได้ และเธอก็หยิบเครื่องมือชิ้นหนึ่งของตัวตลก และแทงมาจากด้านหลังก่อนที่เธอจะวิ่งหนีออกไป ตัวตลกตัวนั้นก็รีบหยิบมีดแล้วก็วิ่งตามเธอไปทันที แต่ทาร่าโผล่ออกมาด้านหลังของเขา แล้วก็ใช้ไม้อัดทุบหัวเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนที่ทาร่าจะลงมือโจมตีครั้งสุดท้ายตัวตลกก็ได้หยิบปืนออกมาแล้วก็ยิงไปที่ขาของเธอ และจากนั้นก็ยิงไปที่หน้าของเธออีกหนึ่งนัด แต่ก่อนที่ตัวตลกจะจัดการเธออย่างเด็ดขาดกระสุนก็ได้หมดลงจึงทิ้งให้เธอค่อยๆหมดลมหายใจอยู่บนพื้น และในขณะนี้เองวิกกี้น้องสาวของทาร่าก็ได้มาถึงเพื่อที่จะรับพี่สาวทั้งสองคน เธอไม่เห็นทั้งสองคนเธอจึงลงไปที่ประตูหน้าอาคารแต่ประตูก็ล็อกอยู่เธอจึงพยายามที่จะโทรหาทาร่าพี่สาวของเธอ ในเวลาเดียวกันตัวตลกตัวนั้นก็กำลังค้นกระเป๋าตัวเองเพื่อหากระสุนเพิ่มและเมื่อเขาเห็นโทรศัพท์ของทาร่าดังขึ้นซึ่งในขณะนี้เขามีทั้งโทรศัพท์ของดอนและทาร่าอยู่ในมือ เขาจึงใช้โทรศัพท์ของดอนส่งข้อความไปหาเบอร์ที่โทรเข้ามาในเครื่องของทาร่าเขาบอกว่าทาร่าป่วยแล้วก็ให้วิกกี้เนี่ยเดินเข้ามาด้านหลังของอาคารจากนั้นตัวตลกก็กลับไปหาดอนแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยกันเหมือนกับที่ดอนทำกับเขาก่อนหน้านั้น และหลังจากที่ตัวตลกได้โหลดกระสุนปืนใหม่แล้วเขาก็ได้เดินไปหาทาร่าซึ่งทาร่ายังไม่สิ้นใจนะครับในที่สุดเขาก็ยิงเธอซ้ำจนเธอหมดลมหายใจไป และผู้หญิงที่เป็นบ้าในอาคารนั้นก็เฝ้าดูเหตุการณ์นี้อย่างน่าหวาดกลัวและตัวตลกก็โบกมือให้เธออย่างน่าขนลุก ผู้หญิงบ้าคนนั้นตกใจอย่างมากจึงรีบวิ่งเข้าไปหาภารโรงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ภารโรงไม่เชื่อเธอ เมื่อภารโรงเดินไปชั้นล่างนะครับเขาก็ได้ยินเสียงของวิกกี้มาแต่ไกลจากนั้นภารโรงก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะโทรหาเพื่อนร่วมงานแจ้งให้ทราบว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่มันก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าตัวตลกตัวนั้นได้แอบย่องมาข้างหลังแล้วก็ใช้ค้อนทุบไปที่หัวของเขาหลังจากที่เขาล้มลงตัวตลกก็ใช้ค้อนไปทุบที่โทรศัพท์จนแตก กลับมาที่อีกด้านหนึ่งของอาคารวิกกี้กำลังเดินสัญจรไปมาในห้องโถง ในขณะเดียวกันผู้หญิงที่เป็นบ้านั้นก็พบว่าตุ๊กตาทารกของเธอได้หายไปและเธอก็เริ่มมองหาตุ๊กตาอย่างบ้าคลั่ง จนเธอไปพบว่าตัวตลกตัวนั้นกำลังอุ้มตุ๊กตาทารกของเธออยู่เธอจึงเดินเข้าไปหาเขาพร้อมบอกกับเขาอย่างเห็นอกเห็นใจว่ายังมีสิ่งดีๆที่อยู่ในใจของเขานะ เธอพยายามอย่างยิ่งที่จะมอบอ้อมกอดที่อบอุ่นให้กับตัวตลกตัวนั้น และก็ขอร้องให้เขาเอาตุ๊กตาที่เป็นลูกของเธอกลับคืนมา หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนร่วมงานของภารโรงก็มาถึงเพราะว่าได้รับโทรศัพท์มาก่อนหน้านี้แต่ดูเหมือนเขาจะเข้าไปในอาคารไม่ได้เพราะว่าประตูล็อกอยู่ ภายในอาคารนั้นวิกกี้ก็เริ่มหงุดหงิดแล้วที่จะตามหาพี่สาวของเธอ เธอจึงตัดสินใจโทรไปหาดอนอีกครั้งแต่คราวนี้เธอได้ยินเสียงโทรศัพท์ของดอนดังอยู่ไม่ห่างเธอจึงเดินไปตามเสียง และเธอก็ต้องตกใจอย่างสุดขีดเมื่อพบร่างของดอนที่ถูกผ่า ด้วยความกลัวเธอจึงวิ่งหนีออกมาสักพักหนึ่งเธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงและเธอก็คิดว่าเป็นพี่สาวของเธอเธอจึงเดินไปตามเสียงนั้นแล้วก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่บนพื้น และวิกกี้ก็แทบช็อกเมื่อพบว่าผู้หญิงที่เป็นบ้าคนนั้นมีหน้าอกที่ฉีกขาดเป็นรอยแผลขนาดใหญ่ หลังจากนั้นตัวตลกก็ได้โผล่มาอยู่ข้างๆเธอจนเธอต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด วิกกี้พยายามหาทางหลบหนีแต่ประตูหน้าต่างทุกบานถูกปิดเอาไว้อย่างแน่น ตัวตลกตัวนั้นมันก็ขึ้นไปชั้นบนเพื่อตามหาเธอในขณะเดียวกันมันก็สวมหน้าอกที่ขาดของผู้หญิงบ้าคนนั้นด้วย เมื่อรู้ว่าตัวตลกกำลังตามหาเธออยู่โดยประตูและหน้าต่างถูกปิดวิกกี้จึงไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า แต่ตัวตลกตัวนั้นก็ใช้เวลาไม่นานก่อนที่จะพบเธอ แต่แทนที่เขาจะฆ่าเธอทันทีแต่เขากลับเล่นกับเธออย่างน่าขนลุก ในขณะเดียวกันเพื่อนร่วมงานของภารโรงก็พบกับกุญแจสำรองและก็เข้ามาในอาคารจนได้ เขาก็เดินไปตามห้องโถงที่ว่างเปล่าเพื่อตามหาภารโรงและจู่ๆเขาก็ไปพบกับรอยเท้าที่เปื้อนเลือดจากนั้นก็เดินตามรอยเท้านั้นไปจนกระทั่งไปสะดุดกับตุ๊กตาที่เปื้อนเลือดแล้วก็ก้มไปหยิบตุ๊กตานั้นขึ้นมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่ทันใดนั้นตัวตลกก็ย่องมาข้างหลังของเขาแล้วก็แทงเขาเข้าไปที่หัว และฉากก็ตัดกลับมาทางด้านวิกกี้นะครับเธอก็ออกมาจากที่ซ่อนและวิ่งไปที่ประตูแต่ประตูนั้นล็อกอยู่แต่ในขณะเดียวกันตัวตลกก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งด้วยการขี่จักรยานเด็กเล่นจึงทำให้วิกกี้ต้องไปซ่อนตัวอีกครั้ง เมื่อตัวตลกขี่ไปในทิศทางตรงกันข้ามวิกกี้ก็แอบย่องเข้าไปในโถงทางเดิน แต่แล้วตัวตลกก็ย่องมาข้างหลังของเธอแล้วก็เอาถุงพลาสติกคลุมไปที่หัวทำให้เธอหายใจไม่ออก แต่วิกกี้ยังไม่ยอมแพ้นะครับเธอก็ฉีกถุงพลาสติกแล้วก็หลุดไปจากมือของตัวตลก แต่ก่อนที่เธอจะวิ่งหนีเธอก็ใช้เหล็กที่อยู่บนพื้นแทงไปที่เท้าของมัน ในขณะเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งของอาคารเผยให้เห็นว่าภารโรงเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ ส่วนวิกกี้ที่กำลังหนีตายนั้นก็หยุดวิ่งเมื่อไปพบกับศพของพี่สาว และนี่จึงเป็นโอกาสทำให้ตัวตลกจับเธอในตอนที่เธอไม่ระวัง ตัวตลกก็เริ่มทุบตีเธอด้วยเศษโลหะทำให้ใบหน้าของเธอฟกช้ำแต่โชคดีนะครับที่ภารโรงเข้ามาโจมตีตัวตลกจากด้านหลังสามารถช่วยเธอเอาไว้ได้ เขาจึงรีบพาวิกกี้หนีออกไปโดยไม่ทันตรวจสอบให้แน่ใจว่าตัวตลกตัวนั้นได้ตายแล้วหรือยัง ทั้งคู่ก็หนีออกมาในห้องหนึ่งแล้วก็โทรไปแจ้งเก้าหนึ่งหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือทันที จากนั้นพวกเขาก็ออกจากห้องนั้นผ่านประตูอีกบานเพื่อที่จะพยายามออกจากอาคาร แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อตัวตลกปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งและก็ทุบตีภารโรงที่ใบหน้าอย่างแรง ตอนนี้ก็เหลือวิกกี้คนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่เฝ้าดูสถานการณ์นั้นด้วยความสยดสยองและก็พยายามจะพังประตูเพื่อที่จะออกไป ในที่สุดเธอก็สามารถพังประตูที่ล็อกอยู่ได้นะครับแต่ตัวตลกก็มาจับเธอไว้ได้จากด้านหลัง เธอจึงใช้เหล็กในมือแทงเข้าไปที่ตาของเขาแล้วก็วิ่งหนีไป และเธอก็วิ่งมาถึงประตูหนึ่งที่ถูกล็อกไว้เหมือนกันแต่ก็มีช่องที่เธอสามารถลอดออกมาได้ ในขณะที่เธอกำลังลอดประตูนั้นตัวตลกก็มีเวลามากพอที่จะตามเธอมาทันและก็คว้าเธอไว้ได้ แต่โชคดีนะครับที่เธอสามารถหลุดออกจากมือของตัวตลกได้อีกครั้งพอเธอหยิบเหล็กได้แล้วก็หันกลับไปตัวตลกก็ไม่อยู่แล้ว ดูเหมือนว่าตัวตลกจะยอมแพ้ไปสักครู่หนึ่ง สักครู่ต่อมาในขณะที่ได้ยินเสียงไซเรนของตำรวจและเธอก็รีบไปที่ประตูเพื่อมองออกไปข้างนอกตัวตลกก็ขับรถกระบะพุ่งเข้ามาชนเธออย่างแรงจนเธอหมดสติไป และเมื่อมาถึงจุดนี้นะครับในที่สุดตำรวจก็มาถึงแล้วก็ใช้ปืนชี้ไปที่เขา แต่ก่อนที่ตำรวจจะจับตัวตลกได้เขาก็ชักปืนออกมาและก็ยิงเข้าไปหาตัวเอง ตัวตลกก็ยิงตัวเองตายต่อหน้าวิกกี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ และต่อมาร่างของตัวตลกกับร่างของเหยื่อผู้เสียชีวิตก็ถูกส่งไปยังห้องดับจิต แต่อย่างไรก็ตามเมื่อผู้ชันสูตรเปิดถุงรูดเพื่อชันสูตรศพ ไฟที่นั่นก็เริ่มกระพริบ และหลังจากนั้นมีการเปิดเผยว่าตัวตลกตัวนั้นยังมีชีวิตอยู่ และเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพก็ถูกเขาลากคอจนเสียชีวิตไป ในฉากต่อไปนะครับ ภาพยนตร์ก็ไปสู่อีกหนึ่งปีต่อมา ซึ่งเราจะได้เห็นวิกกี้รายล้อมไปด้วยครอบครัวของเธอ แต่เมื่อเธอหันกลับมา เราก็จะเห็นใบหน้าที่เสียโฉมของเธอ เผยว่าเธอคือผู้หญิงที่ถูกสัมภาษณ์ในตอนต้นเรื่องนั่นเอง และสิ่งนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการฆาตกรรมนั้น เป็นเรื่องราวย้อนหลังจากหนึ่งปีที่แล้ว และภาพยนตร์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ